ไปเดี๋ยวไปหาคุณหมอกันค่ะ วันนี้หนูต้องไปฉีดยา
ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว
ไม่เอา ไปเที่ยวกันไปเที่ยวไปเที่ยว เก่งมาก เก่งมากค่ะ ปิดประตูเลย ค่ะ เก่งค่ะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็มาแล้ว คิดถึงป้าเหรอเดี๋ยวป้าก็มาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ร้องใหญ่เลย
ดีขึ้นป่ะ
ร้องใหญ่เลย
ดีขึ้นนิดนึงไหม
คิดถึงป้า
คิดถึงป้า
ร้อง ยังกับหมูเลยอ่ะ
เป็นหมูเหรอลูก หนูเป็นหมูเหรอคะ เดี๋ยวคุณหมอติดติดติดดูแลพี่แมวอยู่
อืม
เดี๋ยวให้พี่แมวเสร็จก่อน กลัวอะไร โอ้ ฝึกไว้ให้ป้าพาไปทะเล งี้ไปทะเลได้เหรอ เอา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 ดุนใหญ่ เอาเป็นหมูเหรอ ดุนใหญ่เลย เอาจ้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 า
ตกใจอ่ะแบบกลัว พามาฉีดยาอีกแล้ว
นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง ตัวสั่น
อืม
หายยัง ขนขนร่วงหมด หายยังลูก
อืมเดี๋ยวป้าก็มาแล้ว ไม่เป็นไรแล้วฉีดยาแล้ว อืม อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้องอย่างกับหมูเรา อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมอืม อืม เออไม่เป็นไรแล้ว ลูกนอนละเออสบายจังเลย <laughs> มาปอบปอบปอบน้องหน่อยปอบน้องหน่อยเร็ว
นี่น่ะเอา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 ตะกายตะกายเนี่ยพี่ซุปนอนเฉยเลย
สบาย
พี่ซุปไปทะเลได้แล้วเนี่ย
นอนสบาย นอนสบาย
เอาน้อยหน่าเธอเป็นอะไร ฮะ
ไม่ได้บอกอยากจะลงบ้านไม่อยากไปไหนเลย
อุตส่าห์เอาพี่ซุปขึ้นมาเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยฮะ
อืม ไม่อยากไปไหนเลย
ดูพี่ซุปสิ ไปอยู่กับพี่ซุปเร็ว พี่ซุปนอนฟินอยู่หลังรถเนี่ย โอ้ย
สบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้าน จอดรถเอาไว้เฉยๆ เพื่อที่จะฝึกน้อยหน่าให้นั่งรถเป็น ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว ไม่หอบแล้ว มีพี่ซุปมานั่งเป็นเพื่อนด้วย พี่ซุปหน้าฟินมาก ส่วนอีกคนที่คอยดูแล หลับ น้อยหน่าก็ดีขึ้นแล้ว น้อยหน่า ไหนคะตื่นเต้น